จากประเด็นคลิปน้องนีโมโดนโกงเงิน สามร้อย บาท แล้วทีมงานของเราได้เข้าไปช่วยเหลือน้องถึงบ้าน พร้อมกับตามจับตัวคนร้ายถึงบ้าน และช่วยเหลือคุณยายของน้อง ที่ขาหักแถมที่บ้านน้องยังไม่มีไฟฟ้าใช้ครับทุกคน
อะยังไงมาเล่ามานี้เกิดอะไรขึ้นยังไงโอ้แล้วนี่ถ้าเกิดไม่มาตามก็ไม่คืนนะเนี่ยมึงเห็นใจน้องเขาด้วยดิว่าน้องเขาจะเอาเงินไปกินข้าวที่บ้านยายก็ขาหักเห็นน้องบอกว่าคุณยายทำงานได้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 เงินยังไง
โอ้ยได้มื้อละห้าสิบบาทจ้ะ
เคยที่จะคิดสั้นเพื่อที่จะหนีปัญหาความยากจนแล้วก็ความลำบากที่เกิดขึ้น
และนั่นนะครับคือทั้งหมดของคลิปที่เราได้ไปช่วยเหลือน้องสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูและไม่รู้จักน้องนีโมพี่แก๊ซจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สามารถที่จะไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับทุกๆคนและในวันนี้เราจะพาน้องไปกินอาหารญี่ปุ่นชื่อดังสุดหรูแล้วจัดหนักจัดเต็มทิ้งน้องไว้ที่ร้านพร้อมกับให้พนักงานแจ้งตำรวจจับบอกเลยว่างานนี้มีน้ำตาแน่นอนครับ
ทีนี้ทางร้านเราก็ต้องดำเนินนโยบายนะคะ เป็นดำเนินคดีนะคะ
จะโหดจะมันจะฮาขนาดไหนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ
โอ้ยมันเหมือนมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะเด้อสู่เด้ออย่ามาค้าตะเบิงยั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 งอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกดมาแล้วมาแล้วโอ้โหอันนี้นะครับผมเราอยู่ในรายการเรื่องจริงผ่านจอจากช่องเจ็ดไอ้นี่งงเลยเอากูมาทำอะไรนีโม่ <laughs> เฮ้ยอยู่ดีๆก็ได้ออกทีวีอะครับผมอะไรครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าชีวิตความเป็นอยู่ของน้องนีโม่นะครับแล้วก็ที่บ้านรวมถึงคุณยายแล้วก็ตัวนีโม่เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่พี่แก๊ซได้พาน้องนะครับมาเจอกับทีมงานเรื่องจริงผ่านจอทางช่องเจ็ดด้วยครับทุกคนพร้อมเปล่า
พร้อมครับ
เฮ้ยเสียงดังกว่านี้หน่อยพร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ
เฮ้ย วันนี้ครับทุกคนครับ เสียงดังอีเหี้ยมันจะรู้เฮ้ยเสียงดังมันอยู่ข้างหลังรถเราโอ้ยไม่รู้เรื่องเลย คือวันนี้ทุกคนเราจะมาอัปเดตตามคำเรียกร้องของทุกๆคนที่ขอเข้ามาว่าอยากจะเห็นว่าน้องนีโม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราได้ไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยโอนเงินเข้ามาช่วยเหลือคุณยายเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูสดๆเลยว่าบ้านนีโม่เป็นยังไงบ้างมีไฟใช้หรือยังคุณยายหายหรือยังนะครับน้องได้เรียนหนังสือไหมมีชุดนักเรียนไหมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทั้งหมดเลยแต่นั่นเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์หลักในคลิปนี้ครับพี่แก๊ซเนี่ยมีการเตรียมเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่น้องเว้ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาน้องไปเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่ชีวิตนี้น้องไม่เคยกินมาก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยและเราจะปล่อยน้องทิ้งเอาไว้ ให้มันจ่ายเองเออและเราได้มีการเตรียมกับทีมงานที่ร้านไปเรียบร้อยนะครับทุกคนบอกเลยว่างานนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนไอ้นีโม่มึงร้องไห้แน่และถ้านีโม่ร้องไห้เอาไปหมื่นหนึ่งเออ ให้หมื่นหนึ่งอันนี้ให้จริงสาบานเลยสาบานนะครับไม่มีเตรียมไม่มีโกหกครับถ้านีโม่มันร้องไห้ไปหมื่นหนึ่งแต่ถ้าไม่ร้องเอาไปห้าพัน เอาไงล่ะโอเคป่ะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันอยู่ข้างหลัง มันไม่รู้ไม่เห็นเราไม่เป็นไรเลยอ่ะทุกคนไปกันเลย
เฮ้ยมีไฟใช้แล้ว
มาเลยสวัสดีครับมาทุกคนครับผมนี่เลยครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สว่างสว่า
ครับ
ะ
งคุณยายคุณยายดีขึ้นหรือยังครับเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นเยอะ
โอเคแล้วใช่ไหมครับอ่ะฝากถึงคนดูในช่องหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่คุณยายเนี่ยได้รับการช่วยเหลือแล้วหลังจากที่แก๊สลงคลิปไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ จ้ะ ก็มีชีวิตก็ดีขึ้นหลายค่ะ
ครับเห็นบ้านตอนนี้คือบ้านก็มีไฟฟ้าใช้ละคุณยายก็มีไฟฟ้ามีนีออนใช้ไม่มืดแล้ว
ไฟแล้ว จ้ะใช่แล้วจ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อ จ้ะ
ครับ
จ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
แล้วน้องก็มีชุดนักเรียนแล้ว
จ้ะ
ได้มีเงินไปโรงเรียนแล้วมีเงินกินข้าวแต่ละวันเรียบร้อยแล้วคุณยายโชว์ได้ไหมการทำมาหากินของยายทำยังไง
จ้ะ <chuckles> นั่นเสร็จแล้ว
ไหนอ๋อที่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนั้น
นั่นมัด จ้า เสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือคุณยายได้กี่บาทนะวันละห้าสิบ
นั่นได้เก้าสิบสองบาท
อ๋อ
มัดนั่นมัด <chuckles>
วันหนึ่งทำได้ประมาณกี่บาท
อันนั้นสองวันจ้ะ
อ๋อก็คือวันละประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเหมือนเดิมก็ยังคงทำอาชีพเดิมอยู่จริงๆคุณยายเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากทางเพื่อนๆที่ดูช่องเนี่ยเยอะพอสมควรก็คิดว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ยจะเป็นทุนในการไปทำธุรกิจต่อด้วยน้องก็ขอให้คุณยายกับน้องนีโม่สู้ๆก็เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตพาน้องนีโม่ครับไปกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น
จ้ะ แม่น ค่ะ <chuckles> ไป
สุดหรูอนุญาตไหมคุณยายพาไปได้ไหม
ไปยินดี จ้ะ <chuckles>
ไหนคุยหน่อยพาพาไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พาไปแล้วน้องขอลักพาตัวน้องไปหนึ่งวันเมื่อกี้นี้พาไปออกรายการทีวีช่องเจ็ดมาเรื่องจริงผ่านจอช่องเจ็ดน้องตื่นเต้นมากเลยเหงื่อออกพูดผิดพูดถูกตื่นเต้นไม่เคยออกทีวีเนี่ย
จ้ะ <chuckles>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวซื้อมาฝากเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอพานีโม่ไปกินอาหารญี่ปุ่นกันอย่างนั้นลุยเลยวันนี้จะพานีโม่ไปแดกอาหารญี่ปุ่นกันก็
จ้ะบ่บ่ บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็น
เอาละครับทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโอชิเนขอนแก่นนะครับน้องๆและนี่คือนี่ซูชิสุดอลังการไม่รีวิวนะเพราะวันนี้กะที่จะมานี่เลยเลี้ยงน้อง เป็นยังไงบ้างบอกทุกคนหน่อยว่าเกิดมาชาตินี้เอาความจริงนะเคยกินอะไรแบบนี้ปะ ไม่เคยกินนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างน่ากินไหม อ่ะลองชิมดูเป็นไงบ้างมา
คุณภาพของก็สดจริงดีจริง
อันนี้คือ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลย เอ เอส อาร์
เอ๊ะเดี๋ยวมาเลยครับ
เป็นยังไง
อร่อยครับ
มันเป็นยังไงบ้างอาต่างจากไอ้ที่มึงกินสิบบาทห้าบาทหน้าโรงเรียนปะ
บอกไม่ถูกเนี่ยครับ
ละลายในปากไหม
อะไรครับ
อะไรมัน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 คาวไหม
ละมุน ไม่ครับ
แล้วยายเคยกินไหม
ไม่ครับ
เกิดมาไม่เคยกินเลย โอ้โหพี่ดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้พาน้องมากินครั้งแรกในชีวิตนีโม่มึงอ่ะไม่เป็นมึงไม่รู้เรื่องวิธีการกินที่ถูกต้องอย่างนี้น้องวิธีการกินเนี่ยมันต้องกินปลาครึ่งนึงวาซาบิอีกครึ่งนึงน้อง อร่อยมึงกินไปเออเอาเข้าไป
หาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซาบซึ้งใช่ไหมมึงซาบซึ้งใช่ไหมไม่เป็นไรน้องแหม เราคนกันเองพี่ก็เห็นเองมันกินพี่ก็ดีใจน้องเออ ไม่ต้องร้องไห้ไม่เป็นไรยายก็ยังอยู่ยายมึงก็หายดีแล้ว เข้าใจว่ายายมึงก็หายดีแล้วต้องแบ่งเพื่อนกินด้วยอย่างเงี้ยเออไม่เป็นไรโอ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 ซึ้งใจใช่ไหมคือมันกินครั้งแรกแล้วมันตื้นตันมันตื้นตันแหละกูดูออก ไอ้ที่นี่เอาใหญ่เชียวโอ้โห โต๊ะเนี่ยเหลือแค่นี้เลยนะประมาณ สามสี่ ชิ้นก็จะหมดแล้วนะครับทุกคนกินสภาพมากอ่ะสุดยอดโอ้โห
แต่ละคน
แก๊งนี้ก็คือหนักแน่นมากสุดยอด โชว์โชว์ดิโชว์ดิโชว์โอ้โหต้องเปิดต้องเปิดซิปด้วยมัน มันต้องเปิดซิปมันไม่ไหว
มันใส่ไม่ได้ครับ
มันแตกมันระเบิดออกมาอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกกันไหมอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกเพิ่มเติมกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กลับมาเด้อไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกเพิ่มเติมก่อน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังปล่อยให้น้องๆเนี่ยอยู่ข้างในอยู่นะครับก็ยังไม่
นั่งเหงา
ยังไม่มีวี่แววว่าจะแบบเกรงกลัวหรือยังไม่มีวี่แววว่าน้องจะตกใจอะไรเลยนะก็เดี๋ยวเรารอ
ใช่ ยังนั่งรอนั่งรอยังยอมเล่น
เรารอดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็มาชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงน่าจะประมาณนี้เนาะ
ค่อยเข้าไป
เออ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  ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมสถานการณ์ในร้านนะครับก็คนเริ่มจะออกไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้คือเหลือไม่กี่โต๊ะนะแล้วก็พนักงานเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวกับเราเว้ย
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปแบบว่าบอกมันว่าราคาเท่าไหร่เพื่อเรียกเก็บเงิน
ร้านจะปิดแล้ว
ซึ่งโดนแน่นอนมึงโดนกูแน่นอนรอดูเลยมึงรอดูเลย
เออ บอกแน่วะ ไอ้เขาจะไปไหนวะ แล้วถือข้าแต่ปากเด้อ ยัง หูน้ำมันอ่ะ เราลงไปเมืองไง บ่รู้อ่ะไอ้เขาเจ้าไปใส่ เราลุกไปเมืองตัว โอ้ ลงไปยากหลาย
ทุกคนครับคือตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยครับผมออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วฮะคือเราเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันจะมาป่ะมันจะมาไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยหลบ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  ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะมันเดินออกมาไหมเห็นมันเดินออกมาจากโต๊ะอ่ะเห็นไอ้สัตว์มาแล้ว เชี่ยมันมามันมามึงหลบมึงหลบไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ต้องดูไหนวะ นั่งไงนั่งไงนั่งไง อยู่ตรงเสาพอดีเลยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นเรา ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเรามันออกมาตามมันออกมาตามมันกลับเข้ามายัง เข้ามาแล้วเหรอ เนี่ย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 
เห็นบ่ บ่เห็นว่ะ เอาแล้วไปใส่ เห็นรถบ่ บ่เห็น รถก็บ่อยู่ เอาเคยแรงอย่าพาถิ่มเฮาเด้อ บ่ดอกเราเราบ่ทิ่มดอกเราน่าจะไปกดเงินมั้ง จะมีเบอร์แล้วบ่ล่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราได้เตรียมแผนกับพนักงานที่ร้านโอชิเน่เพื่อที่จะแกล้งน้องโดยตรงเลยนะครับทุกคนคือก่อนหน้านี้โทรมาหาโอชิเน่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำรายการเพื่อที่จะแกล้งน้องโดยเฉพาะคือน้องนีโม่
ใช่ครับ เออ เออ
ตอนนี้นะครับบิลออกมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือราคาจริงเลยนะก็คือหัวละห้าร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมครับเป็นเงินทั้งหมด สี่พันสามร้อยสิบเอ็ด บาทนี่คือราคาจริงๆที่เรากินกันหกคนเลยทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการไว้ให้พนักงานเนี่ยคนนี้เลยเดี๋ยวพี่ปั้นจะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มปฏิบัติการภารกิจเลยก็คือจะเริ่มขั้นตอนแรกเนี่ยจะไปเก็บเงินก่อนแล้วก็เก็บเงินน้องมาอาจจะยังแบบว่าไม่ต้องแบบว่าเล่นใหญ่นะพี่เอาแค่แบบแจ้งราคาให้น้องรู้ก่อนว่ามันกี่บาทอะไรยังไง
ได้ค่ะ
พี่มันพร้อมไหมฮะ
ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอ คนดูจะรอดูว่าน้องจะได้ หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าไปถ้าพร้อมแล้วไปลุยครับทุกคนครับ Let's go
ท่านนะคะจะเป็น refill แล้วก็จะมีน้ำผลไม้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบสอง บาทนะคะ ตัวนี้
เอ่อ
ลูกค้าจะชำระแบบไหนดีคะ
พี่เขาไปกดเงินอยู่ครับ พี่เขาออกไปข้างนอกอ่ะ
ที่เขาไปกดเงินอยู่
น่าจะไปกดเงินครับ
อ๋อได้
น่าจะไปกดเงินเหรอ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
รอพี่เขาก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวเรา ได้ค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้ของเราทางร้านของเราจะปิดแล้วนะคะ พอดีว่าบัญชีของเราจะปิดแล้ว ตอนนี้ลูกค้าต้องชำระแล้วนะคะ
รอพี่เขาก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ
ต้องปิดระบบแล้วค่ะลูกค้าพอดีว่าร้านจะปิดแล้วจริงๆนี้ต้องชำระเลยนะคะ
ผมไม่มีตังค์สักบาทเลยครับ
ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่มีตังค์นะคะ ทางร้านเราก็ต้องใช้นโยบายนะคะ ก็คือดำเนินคดีนะคะ ลูกค้าตอนนี้ลูกค้าจะสะดวกยังไงไหมคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่มี เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็นั่งเลยเวลามานานพอสมควรแล้วอะค่ะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ
สะดวกไหมคะพอดีว่าต้องต้องเช็คเลยอะค่ะลูกค้า
ถ้าเลยเวลานี้ไปเขาก็จะคิดทบนะคะ ของลูกค้าจะทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบสอง บาทนะคะ ตัวนี้
มีตังค์สัก
อ๋อ อย่างนี้จะต้องขอดำเนินคดีได้ไหมคะ ทีนี้ทางร้านเราก็ต้องดำเนินนโยบายนะคะ เป็นดำเนินคดีนะคะ
เอาละครับทุกคนนะตอนนี้นะครับผมพนักงานมาแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างพี่
น้องเขาก็ทำหน้าตกใจนะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันร้องไห้ป่ะหรือว่ายังไง
ว่าไม่มีเงิน
ก็เหมือนจะลอง
มาจะลองนะคะ
แต่ขู่โหดมากคือได้ยินเสียงฟังเสียงอยู่โหดมากจริงอ่ะคือดูท่าทางดูจากลักษณะแล้วคือเหมือนเล่นใหญ่เลยใช่ไหมประมาณประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์เป็นยังไง
ก็นิดนึงค่ะ ก็ธรรมดา
ก็เข้าไปก็ไปแจ้ง
แล้วมันหน้าเหวอไหม
เวอร์ไปเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วอ่ะผมปล่อยไว้น้องไว้ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วอ่ะ
น้องก็เขาก็มองซ้ายมองขวา
แล้วบอกว่าจะจะจะแจ้งแจ้งตำรวจจับด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะฮะเฉลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะไปไป
เอายิ้มยิ้ม
เป็นอะไรทำไมคนนี้ต้องตาแดงด้วยครับเป็นไรฮะทำไมต้องน้ำตาไหลด้วยครับผมคนนี้เนี่ยเป็นไรครับผม
กลัวครับ
เป็นไรครับไม่มีคนจ่ายเงินใช่ไหมครับ เดี๋ยวแล้วเพื่อนเพื่อนมึงทำไมไม่ช่วยเหลือกัน ตลกมันมาร้องไห้ใช่ไหม
เอา
เครียดเครียดที่เขาแจ้งตำรวจจับเนี่ย งานที่ตำรวจจับ อันนี้คือรู้เหรอทำไมมึงดูสบายใจแล้วอันนี้คือรู้ไหมถามจริงรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมแล้วอันนี้คือหัวเพราะว่าอะไร เพราะตลกมากนี้ แล้วกลัวไหมกลัวไหมถามจริงกลัวไหมบอกนี่กลัวชัวร์บอกนี่ร้องไห้สองอย่างนี้กลัวไหม ไม่กลัวคือรู้ว่ายังไงพี่ก็กลับมาบอกนี่ร้องไห้เลยโดนพนักงานขู่จะแจ้งความจับครับทุกคน เอาเป็นว่าภารกิจนะครับน้องนีโม่นะฮะผ่านภารกิจครับทุกคนน้ำตาออกครับผมรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะฮะต้องขอขอบคุณทีมงานด้วยนี่พนักงานที่ร้านโอชิเนะครับวันนี้มาถ่ายทำกับเราด้วยแล้วก็เตรียมมาตั้งแต่แรกเลยกะว่าจะมาแกล้งน้องนะครับทุกคนตรงนี้ คือสะใจครับแค่ มึงก็สะใจครับแค่เฮ้ยเพื่อนมึงนั่นเลย เอาล่ะครับทุกคนครับผมก็เฮฮาตลกสนุกสนานกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่ะมอบเงินให้นีโม่เลยหนึ่งหมื่นบาทอ่ะนีโม่ หนึ่งหมื่นบาทนะครับวันนี้นอกจากจะมากินโอชิเน่แล้วภารกิจผ่านด่านไปได้น้ำตาไหลหนึ่งหมื่นบาทเอ้
บาทบาท
ยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยโอ้โห
ดีใจไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ใจครับ
ดีใจไหมวันนี้แซ่บโอชิเน่ มันร้องไห้ง่ายนะบักห่าเนี่ยเออมึงมึงไม่คิดเหรอว่ายังไงพี่ก็ไม่ทิ้งเอาไม่คิดเหรอว่ายังไงพี่คือกูไม่ทิ้งมึงแน่ๆอ่ะใช่ปะ คิดเหรอว่าจะทิ้งอ่ะนั่งรอสองชั่วโมงเหงาๆเลย นั่งรอสองชั่วโมงเหงาๆอ่ะทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณโอชิเน่ด้วยครับแล้วก็พนักงานโอชิเน่นะฮะที่มาร่วมทำคอนเทนต์กันในวันนี้นะครับผมก็สำหรับใครอยากที่จะมาลองชิมโอชิเน่ที่นี่นะครับก็มาได้ที่ LINK ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ YouTube Facebook ไอ จี TikTok แก๊ซ X2 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว่าเอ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 
มึงคือหัวเราะมันเสียงมันแค่เดียว
ชิคเนลโยสวัสดับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊ซทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุย เจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 ทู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 แล้วเจอกันนะครับ